ดินของเรานะ <laughs> มันเป็นทางเดินของวัดนะ แต่เราก็ไปยึดเป็นของเรานะ อันนี้เป็นธรรมชาติของใจนะมันชอบยึดว่าเป็นของเราของเรานี่เราแบก แต่มันไม่ใช่แบก เฉพาะสิ่งที่เป็นวัตถุรูปธรรมเท่านั้นนะ สิ่งที่เป็นนามธรรมก็แบกแล้วไม่ใช่แบกเฉพาะ สิ่งที่ให้ความสุขกับเราสิ่งที่ให้ความทุกข์กับเราก็แบก เช่นอะไรนะเช่นความโกรธนะ ความโกรธนี่มันดีกับใจไหมไม่ดีนะแต่ว่า ก็ชอบแบกเอาไว้ ชอบยึด ความเศร้า นะ รวมทั้งเรื่องราว ที่ไม่ดี ที่ทำให้เราเจ็บปวดในอดีต ความสูญเสีย การถูกต่อว่าด่าทอ นึกทีไรปวดทุกทีนึกทีไรเจ็บทุกทีนึกทีไรแค้นทุกที นึกทีไรเสียดายทุกที แต่เป็นไง ใจก็ยังชอบแบกเอาไว้ ชอบแบก ทั้งที่ยิ่งแบกก็ยิ่งทุกข์นะ อันนี้เนี่ยมันแต่ว่าไปแล้วเนี่ยกายมันฉลาดกว่านะเพราะว่าแบกเมื่อไหร่เป็นทุกข์เมื่อนั้น นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าแบกของหนักมารีบวางทันที ใจเนี่ยนะ มันกลับตรงข้ามทั้งที่แบก ก็ทุกข์แต่ก็ยังแบกนั่นแหละ กายนี่นะเวลามันเจอของแหลมนะเช่นนิ้วเนี่ยเจอของแหลมเนี่ย หรือเจอของร้อนเนี่ย มันรีบ ออกห่างเลยนะรีบหนีห่างเลย สมมุติมือเราเนี่ยนะเกิดไปถูก เปลวไฟเข้าหรือนิ้วเราเนี่ยไปถูก หนามเนี่ยนะ เราไม่ต้องสั่งนะ นิ้วนี่มันถอนออกมาเลยกายนี่มันถอนนิ้วออกมาเลย ถอนนิ้วออกจากไฟถอนนิ้วออกจาก ของแหลม อะไรที่เป็นอันตรายเนี่ย กายเนี่ยมันจะเผลอจะพลั้งไปได้นิดหน่อย แต่ทันทีที่รู้สึกว่าเจ็บนี่มันรีบออกมาเลย ไม่ต้องสั่งเป็นอัตโนมัติ แต่ใจเป็นยังไงนะโหตรงไหนทุกข์นี่มันรีบเข้าหาเลยนะ เวลาปวดเนี่ยนะปวดตรงไหนอ่ะปวดที่ขาหรือเมื่อย ที่หัวเข่านะ ปวดตรงไหนเนี่ยใจเนี่ยมันจะไปจ่อตรงนั้นเลย มันยิ่งไปจ่อตรงนั้นยิ่งไปจดจ้องตรงนั้นไปปักไปตึงตรงนั้นเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็ทุกข์สิ ไม่ใช่ทุกข์ทั้งกายนะทุกข์ทั้งใจด้วย จริงๆเนี่ยถ้าใจมันฉลาดนะมันต้องรีบถอนออกมานะตรงไหนเจ็บมันต้องรีบถอน ไปอยู่ตรงที่มันไม่เจ็บ ตรงไหนร้อน ใจมันยิ่งควรจะต้องถอนออกมาไปอยู่ตรงที่มันอุ่นหรือที่เย็น ตรงไหนหนาวเนี่ยใจมันต้องควรจะถอนออกมามาอยู่ตรงที่อุ่นที่ร้อน แต่ตรงข้ามนะเวลาเราอยู่ที่หนาวหนาวเนี่ยนะ หนาวตรงไหนนะหนาวตรงที่ปลายนิ้ว หนาวตรงที่ ใบหน้าเนี่ย ใจมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้ตรงที่มันอุ่นๆเนี่ยคือ ในเสื้อผ้าเนี่ยหน้าอกที่มันมีเสื้อผ้าปกคลุมเนี่ย ใจมันอยู่ที่ไหนใจไม่อยู่ใจมันไปอยู่ตรงที่มันหนาว ร้อนก็เหมือนกันนะร้อนหัว นะเพราะตากแดด หรือว่าเท้าเนี่ยเหยียบกรวด นะคนเดินธรรมยาตรานี่สังเกตได้นะ ถ้ามันร้อนหัวนะใจมันก็อยู่ตรงนั้นแหละตรงที่ร้อน ถ้ามันเจ็บนะเจ็บฝ่าเท้าใจก็อยู่ตรงนั้นแหละ คือมันชอบรีบเข้าหาความทุกข์นะ อย่างนี้เรียกว่าไม่ฉลาดนะ ใจนี่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ไม่เหมือนกายนี่กายมันฉลาดมาก นะ อะไรที่เป็นทุกข์อะไรที่เจ็บอะไรที่ร้อนนี่มัน รีบถอนออกมาทันที อันนี้รวมถึงคำพูดที่มันเหมือนกับ แก้วหรือเหมือนกับใบมีดนะ คำพูดของบางคนเนี่ย เหมือนกับใบมีด มันกรีดแทงเรา กรีดแทงใจ ใจมันก็เจ็บนะ แต่แล้วมันทำยังไงนะ มันก็จะนึกถึงคำพูด เหล่านั้นอยู่บ่อยๆ เหมือนกับว่ากรีดแทงตัวเองเข้าไปใหญ่ นะ ยิ่งนึกถึงก็ยิ่งเจ็บนะแต่ว่า ก็ยังนึกถึงอยู่นั่นแหละ เรียกว่าเป็นมีนิสัยชอบทำร้ายตัวเองนะ จะเรียกเป็นพวกมาโซคิสก็ได้นะ พวกมาโซคิสคือชอบทำร้ายตัวเอง คำพูดไหนที่เจ็บปวดนี่ยิ่งเก็บเอามาคิดเข้าไปใหญ่ ร่างกายเนี่ยนะ เวลามันเจอขยะนะถ้าขยะอยู่ในมือนะมันรีบทิ้ง จะเป็นถุง จะเป็นห่อขนมจะเป็นขวดพลาสติก นะ แต่ใจนี่มันยิ่งเก็บนะขยะ อารมณ์นี่มันยิ่งรักษายิ่งหวงยิ่งแหน เท่านั้นไม่พอนะ บางทีก็ไปชอบไปหยิบขยะในปากคนมาเก็บไว้ในใจด้วย <laughs> เป็นหรือเปล่านะ ขยะในปากคนนะ มันอยู่ในปากคนอื่นนะไปหยิบมาเก็บไว้ในใจ ก็คือเอาคำพูดนะเอาคำพูดเอาคำนินทาเอาคำว่าร้ายของ คนอื่นนี่มาเก็บไว้ในใจแล้วก็ทนุถนอมหวงแหนก็คุณคิดถึงมัน เหมือนกับชอบเปิดฟังอยู่บ่อยๆเพื่อรีวายบ่อยๆรีวายบ่อยๆ อันนี้เรียกว่าเป็นพวกที่แส่เข้าหาความทุกข์นะ แทนที่จะ รีบชิ่งรีบหนีรีบถอนออกมาเนี่ย นิสัยแตกต่างอย่างหนึ่งของกายนะ กายเนี่ยนะ ความจำนี่มันดีมาก โดยเพราะภูมิคุ้มกันร่างกายเราเวลาสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเช่นเชื้อโรคเข้ามาเนี่ย ร่างกายอาจจะเผลอปล่อยให้มันเข้ามา พอเข้ามาแล้วเป็นไงมันก็เป็นไข้ป่วย นะ แต่ ร่างกายเราเนี่ย จะยอมเผลอครั้งเดียว ถ้ามันมีโรคตัวใหม่โรคตัวเดิม เข้ามาอีกนะ ภูมิคุ้มกันร่างกายเราจะไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมให้มันมาอาละวาดนะ จะจำได้ทันทีว่าไอ้ไข้ตัวนี้ไอ้โรคตัวนี้ นะ จะเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ดีอหิวาก็ดีนะหรือว่าไข้ทรพิษก็ดี เข้ามาเนี่ยโอ้มันรู้ทันทีเลย ครั้งแรกไม่รู้แต่ครั้งที่สองมันจำได้ แล้วทำยังไงนะมันก็จัดการเลยกับเชื้อโรค ไม่ยอมปล่อยให้มา ก่อกวนอาละวาดเป็นครั้งที่สอง นั่นคนเราเนี่ยนะร่างกายคนเราเนี่ย นะ ถ้าเจอโรคตัวเดิมนะ มันจะไม่พลาดละ คนเราเป็นหวัดได้ครั้งเดียวนะแต่ที่เราเป็นหวัดอยู่บ่อยเพราะว่ามันเป็นเชื้อตัวใหม่เข้ามาอยู่เรื่อย นะหวัดตัวใหม่มันมาเรื่อยนะ เราก็เลยเป็นหวัดปีละหลายครั้งนะแต่มันไม่ใช่ตัวเดิมนะ มันไม่ใช่หวัดตัวเดิม ถ้าเป็นบางโรคเช่นทรพิษเนี่ยนะ เป็นครั้งเดียวแล้ว ไม่เป็นอีกแล้วตลอดชีวิตหัดก็เหมือนกันนะ ถ้าเผลอเป็นนะครั้งที่สองไม่เป็นแล้ว มันจำได้ร่างกาย ภูมิคุ้มกันร่างกาย แต่จิตใจเป็นยังไงนะ โอ้ยมัน ความจำมันแย่มากนะ มันเจอศัตรูเนี่ยมาเล่นงานมันปล่อยให้ศัตรูมาเล่นงานครั้งแล้วครั้งเล่า ศัตรูที่ว่าก็คือขยะอารมณ์เนี่ยหรือว่าอารมณ์ที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย ต่อจิตใจเนี่ย เช่นความโกรธเนี่ยความเศร้า โกรธอยู่นั่นแหละนะ ความโกรธมาเล่นงาน จิตใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจเราปล่อยให้ความโกรธเข้ามาเล่นงานเนี่ย วันละกี่ครั้ง ปล่อยให้ความเศร้าปล่อยให้ความเครียดเข้ามาเล่นงานเนี่ย วันละกี่ครั้ง แล้วปีหนึ่งเนี่ยนะ ปล่อยให้มันมาเล่นงานเนี่ยกี่ครั้ง แล้วก็ยิ่งแก่นะยิ่งมีอายุมากนะ ยิ่งพลาดท่าเสียทีกับอารมณ์นั้นได้ง่าย คือยิ่งโกรธง่ายนะยิ่งเครียดง่าย ทั้งที่เนี่ย มันน่าจะ รู้ทันหรือรู้ทางอารมณ์พวกนี้ คนเราเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นอะไรบ่อยๆนะเราจะรู้จักมันดีขึ้น นะ เช่นเมื่อเราสังเกตดินฟ้าอากาศเนี่ย เราก็จะรู้ว่าถ้าอากาศแบบนี้เนี่ยนะฟ้าแบบนี้เมฆแบบนี้เนี่ยมีโอกาสฝนตก เรารู้จากการสังเกตเพราะเราเห็นมันบ่อยๆเราก็รู้ธรรมชาติของดินฟ้าอากาศ ทำนองเดียวกันคนที่มีพฤติกรรมบางอย่างถ้าเราเจอบ่อยๆเนี่ย เช่นเขามาหลอกเราทีแรกเราอาจจะเผลอ ไม่รู้ แต่ถ้าเขาทำงี้หลายครั้งเนี่ยเราก็จำได้ เช่นบางคนเนี่ยนะ มาหาเราสีหน้าเศร้าสร้อยนะ พ่อไม่สบายนะตอนนี้อยู่ ICU ไม่มีเงินเลย นะขอยืมเงินหน่อยนะฮะ เราก็ให้ไป 2,000 ไม่คืนนะ 3-4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งต่อมาทำหน้าเศร้าสร้อยนะ ลูกไม่มีค่าเราเรียนนะ ขอยืมเงินหน่อยนะ เราก็ใจอ่อนก็ให้ไปนะ 1,000 บาท ยังไม่ได้คืนเลยนะไอ้ 3,000 ที่ให้ไป อาทิตย์หน้ามาอีกแล้วนะ แม่ไม่สบายนะ เป็นโรคเบาหวานนะขอยืมหน่อย 5,000 นะ คราวนี้เราให้ยืมนะ <laughs> เราจับทางได้แล้วนะว่าเนี่ย ถ้าพ่อ ไม่สบายก็ต้องแม่ไม่สบายหรือไม่ลูกก็ป่วยนะ เราเจอเงี้ย 2-3 ครั้งเรารู้ทางแล้ว แต่แปลกนะกับอารมณ์เนี่ย ความเศร้าความโกรธความหนักอกหนักใจความกลัวเนี่ย มันเข้ามาไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ ใจนี่ไม่เคยจับทางได้เลยก็ปล่อยให้มันเข้ามาเล่นงานมากขึ้นมากขึ้น ในแง่นี้เนี่ยนะกายเนี่ยมันเก่งกว่าเยอะนะ กายของเราเนี่ย เผลอได้ครั้งเดียวพลาดได้ครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นของแหลมไม่ว่าจะเป็น เปลวไฟเนี่ย อาจจะเจ็บตัวครั้งเดียวแต่ว่าครั้งที่สองนี่ไม่ยอมแล้ว นี่เราต้องฝึกนะฝึกใจเนี่ยนะให้มันมีความ เนื่องจากใจเนี่ยมันอย่างที่บอกนะมันชอบท่องเที่ยวนะต้องฝึกใจให้มันอยู่นิ่ง และเนื่องจากใจเนี่ยมันชอบแบกชอบยึดนะ เราต้องฝึกใจให้มันรู้จักปล่อยรู้จักวาง ใจเนี่ยนะมันชอบวิ่งเข้าหาความทุกข์ นะ ฝึกได้นะฝึกให้มันเนี่ย นะไม่เข้าไปหาความทุกข์ ตรงไหนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมีทุกขเวทนาเนี่ยไม่เข้าไป แค่เห็นพอเห็นไม่เข้าไปเป็นนะ ทำได้ยังไงนะก็ฝึกให้มีสตินะ ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของใจว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยว่ามันมีนิสัยแบบนี้เนี่ยเป็นนิสัยที่ ชอบสร้างความทุกข์ชอบหาความทุกข์ชอบแบกความทุกข์เนี่ยเราก็ ต้อง ฝึกสติ นะเพื่อจะได้รู้ทันมัน สติเนี่ยมันเหมือนกับตาในนะที่ทำให้เรา ได้รู้อาการของกายว่า รู้อาการของใจ ว่าใจตอนนี้มันกำลังแบกแล้วนะใจตอนนี้มันกำลังหลงแล้วหลงเข้าไป ในความโกรธในความเศร้า นะมันกำลังถูกความโกรธความเศร้าความเครียดครอบงำ นะ มันลืมไปนะ มันลืมก็เลยหลงไงคำว่าหลงลืมเนี่ยมันภาษาไทยเนี่ยมันมาคู่กัน ลืมก็เลยหลงนะแล้วก็หลงทำให้ลืมลืมที่ว่าคือลืมตัว แล้วก็ลืม สภาวะ ของอารมณ์นะที่มันเป็นโทษ ถ้าเราฝึกสติเนี่ย นะเราก็จะรู้ทันอารมณ์ เราก็จะรู้จักอารมณ์เหล่านี้มากขึ้น จำสภาวะของอารมณ์ต่างๆได้ พอมันมาเนี่ยเพียงแค่มันย่างกรายเข้ามา สติมันก็ทำให้ใจนี่รู้ทัน นะว่านี่ไอ้นี่ไม่ดีนะไอ้นี่มุ่งร้าย ไอ้นี่ประสงค์ร้ายนะ ก็ไม่ ปล่อยให้มันเข้ามาหลอก เรียกว่าจับทางได้ นะจับทางอารมณ์ได้ หรือว่าถ้าจิตเนี่ยมันไปจมอยู่กับความทุกข์นะ ด้วยความหลงด้วยความลืมตัวนะสติก็ทำให้รู้ตัวขึ้นมาแล้วก็วาง เพราะฉะนั้นจะทำนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องหมั่นนะหมั่นฝึกบ่อยๆแล้วก็หมั่นเฝ้าดูจิตใจของเราบ่อยๆ นะ แทนที่จะส่งออกนอก นะ แทนที่จะปล่อยใจให้มันท่องเที่ยวไปเนี่ย ใช้ใจเนี่ยกลับมาดู ที่จริงเนี่ยมันก็คือเอาสตินี่เรามาดูนะมา ดูใจเนี่ย เราจะเรียกกลับมามองตนก็ได้ กลับมามองตนกลับมามองใจมันก็จะเห็นนะ ว่าใจเราเนี่ยมันกำลัง สร้างปัญหากำลังสร้างทุกข์กับตัวเอง มันกำลังแบกกำลังยึด นะมันกำลังท่องเที่ยวไปไหนก็ไม่รู้ แค่รู้เท่านั้นนะว่าใจเนี่ย มันทำนั่นทำนี่ ชนิดที่สร้างความทุกข์ หรือไปหาความทุกข์มาใส่ตัวเนี่ยแค่นี้มันช่วยทำให้จิตเนี่ยมันถอนออกมาจากความทุกข์หรือว่าวางมันลงได้ งั้นต้องหมั่นฝึกใจนะ ฝึกใจนะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่มีนิสัยแบบเดิมๆเป็นนิสัยที่ทำร้ายตัวเอง ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย นะใจมันก็จะคอยหาความทุกข์มา ให้กับตัวเราเนี่ยไม่เลิกไม่ลาสักที ถ้าเรารักตัวนะรักตัวเองเนี่ยก็ต้องฝึกใจให้มากๆเช่นเดียวกับการฝึกกายด้วย แต่ว่าฝึกมันก็ฝึกคนละแบบนะอย่างที่พูด เอาคำนี้ก็พูดกันเท่านี้นะกราบพระ